คนคนนี้ไม่ใส่ร้ายแต่ป้ายสีครับ เนี่ยคือสดๆครับที่เวทีณหอประชุมค่ายลูกเสือจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ายลูกเสือสมมิตร ภาพที่เห็นนี้ หน้าตาเหมือนพระเอกหลายช่องก็ หลายท่านบอกมองไม่ชัดเจนนะท่านผู้การเฉลิมเฉลิมชัยหนูชื่นนะครับ จากโรงเรียนศาสตร์นาดีศิลาวิทย์ ว่าเป็น กรรมการ ทีมงานจัดการค่ายลูกเสือ ค่ายสมมิตรขอบคุณท่าน ผู้ทรงวุฒิบางออนเทพบาทครับที่ประสาน ท่านพอเฉลิมชัยหนูชื่นได้มา วาดลวดลาย สร้างสีสัน เป็นค่ายลูกเสือที่มีความพร้อมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องประชุม shelter ต่างๆได้รับการปรับปรุงมาตั้งแต่ วันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมมาจนถึงวันนี้ทีมงานกรรมการจัดการค่ายก็ ลงลุย เพื่อสร้างฐานเพื่อรองรับการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี สามัญสามัญรุ่นใหญ่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกับกองลูกเสือโรงเรียน ในสังกัดนะครับ อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตสองท่านสุรเชษฐ์พระเอ็นนะครับ และทีมงานของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา หากว่างๆก็แวะมาดูนะครับในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมค่ายเพื่อรองรับรุ่นแรกอาจารย์วานวันที่เท่าไหร่รุ่นแรก
รุ่นแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ของยางยางสองแล้วก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ารุ่นที่สอง
อย่างสอง รุ่นที่สองยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
แล้วก็วันที่หกที่เจ็ด
ครับเนี่ย
ของสามัญรุ่นใหญ่
เริ่มแล้วนะครับปลายเดือนนี้
อ่าสิบสามสิบสี่ของยางหนึ่ง
อ่านี่นี่คือข้อมูลในเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นศูนย์เครือข่ายใดยังไม่จับจอง วันเวลาก็รีบเสนอข้อมูลมายังกลุ่มส่งเสริมให้เร็วที่สุดนะครับ เนี่ยวันนี้เราก็มากินข้าวปลากัน ทำอย่างนี้นะฮะชาวค่าย ทุ่มเทเสียสละเพื่อพัฒนา ลูกหลานของเราในกิจกรรม เสือ ในการเข้าค่ายเพื่อให้เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้านี้นะครับเป็นสื่อของการจากท่านผู้การลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา กาฬสินธุ์เขตสอง ก็เป็นที่รับทราบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตาม ผลงานการวาดภาพที่ ป้ายเวทีกลางของหอประชุมค่ายลูกเสือจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ายลูกเสือผมอีกครั้งหนึ่งจากท่านผู้การเฉลิมชัยหนูชื่นจากโรงเรียนสหนาดีศิวรยุทธ์ครับ